เรื่องโรงพยาบาลสนามนั้นขอแวะไปที่ราชบุรีหน่อยก็แล้วกันนะคะ
ครับ
ที่ราชบุรีเมื่อวานนี้ก็เจอปัญหาขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ก่อนหน้าที่คุณสาธิต ปิตุเตชะเดินทางไปที่สมุทรสาครไปที่ศูนย์ห่วงใยสาครเนี่ยนะคะ แล้วก็ ทางรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่า ตอนนี้กำลังเตรียมสถานที่ในการรองรับผู้ติดเชื้อที่สมุทรสาคร เพราะว่าจำนวนเนี่ยมันก็ดูแล้วจะเพิ่มขึ้น สมุทรสาครอาจจะไม่สามารถจะรองรับได้อย่างเพียงพอเนี่ยนะคะ อาจจะต้องไปอาศัยค่ายภาณุรังสีของจังหวัดราชบุรี
อืม
ในการรองรับผู้ป่วยอีก1,000 เตียง ซึ่งพอหลังจากที่รัฐมนตรีช่วยขออภัยหลังจากที่รัฐมนตรีช่วยให้สัมภาษณ์แบบนี้ปุ๊บเนี่ย ทำให้คนราชบุรีเขาบอกว่าเขาไม่สบายใจเลย
ฮะ
นะคะเขาไม่สบายใจถ้าหากว่าจะมีโรงพยาบาลสนามเข้ามาในพื้นที่แบบนี้ เมื่อวานนี้ค่ะที่ศาลากลางจังหวัดราชบุรีนะคะ เกิดความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยค่ะ มีชาวราชบุรีชูป้ายผ้าแล้วก็มีข้อความว่าเราชาวราชบุรีขอคัดค้านทุกๆรูปแบบที่นำแรงงานผู้ติดเชื้อเข้ามา คัดค้านไม่เอาผู้ที่ติดเชื้อที่เป็นแรงงานต่างด้าวเนี่ยมารักษาตัวในพื้นที่จังหวัดราชบุรีนะคะ โดยตัวแทนของผู้ที่มา คัดค้านเมื่อวานนี้ก็บอกว่าเขาไม่มั่นใจเรื่องของการควบคุมโรคนะคะ ประชาชนเนี่ยขอคัดค้านอย่างเต็มรูปแบบ และหากมีการนำเข้ามาจริง ทั้งตนและชาวบ้านจะขอปิดล้อมเลยค่ะ จะขอปิดล้อมสถานที่แล้วก็ไม่ให้มีการตั้งโรงพยาบาลสนามในพื้นที่นี้โดยเด็ดขาดเลยนะคะ
อืม
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ช่วงสายๆค่ะ นางสาวกุลวลีนพอมรบดีสสราชบุรีเขต1จากพรรคพลังประชารัฐ พร้อมกับนายมานิตนพอมรบดีอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและประชาชนชาวราชบุรี เป็นตัวแทนของชาวราชบุรี ยื่นหนังสือถึงนายกนะคะผ่านทางผู้ว่า ขอให้มีการระงับการขนย้ายผู้ป่วยโควิดจากจังหวัดสมุทรสาครมาที่จังหวัดราชบุรีค่ะ ยื่นหนังสือกับผู้ว่าผู้ว่าว่าอย่างไร ผู้ว่ารณภพเหลืองไพโรจน์นะคะบอกว่าตอนนี้ทางจังหวัดเนี่ยยังไม่ได้รับการติดต่อ ประสานอะไรกับเรื่องนี้เลยนะคะคือทราบจากทางข่าวเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้รับการประสาน
ครับ
ทางจังหวัดจะมีการคุยกับทางทหารว่าจะมีการขนย้ายแรงงานมาที่ค่ายภาณุรังสีจริงหรือไม่และมีนโยบายอย่างไร ขอให้ชาวราชบุรีอย่าเพิ่งคิดลบค่ะ เพราะจะก่อให้เกิดความวิตกกังวล ขณะนี้ตนยืนยันว่ายังไม่มีการขนย้ายแรงงานที่ติดเชื้อเข้ามารักษาที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
คือประเด็นเนี้ย น่าเป็นห่วงตรงที่ว่าก่อนหน้านี้คุณธนิยาจำได้ใช่ไหมครับที่สมุทรสาคร
ค่ะ
ก็มีประเด็นเรื่องชาวบ้าน ที่ ในจังหวัดสมุทรสาครเองที่อยู่ใกล้ๆบริเวณ วิทยาลัยกีฬา
ใช่ใช่
ที่เขาจะไปทำโรงพยาบาลสนามเนี่ยนะครับชาวบ้านก็บอกโอ๊ยไม่ได้หรอกแถวนี้มีเด็กอย่างงู้นอย่างนี้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ไปประท้วงไปแสดงจุดยืนอะไรกันจนกระทั่งว่าเจ้าหน้าที่ที่เตรียมจะ
ค่ะ
ไปสำรวจตรวจตาต่างก็ต้องล่าถอยไปแต่สุดท้ายที่สมุทรสาครเนี่ยเขาก็เคลียร์กันได้นะครับอาจจะย้ายที่ไปต่างๆเนี่ยแล้วพอมาเกิดที่ราชบุรีเนี่ยผมเกรงว่าต่อไปมันจะกลายเป็นกระแสคือฉันไม่เอา
อืม ค่ะ ค่ะ
จังหวัดนี้ก็ไม่เอาจังหวัดนั้นก็ไม่เอา
อืม
แล้วจะทำกันยังไง
แม้นั้นติดใจนิดเดียวค่ะว่าเอ๊ะเนี่ยคนที่ไปยื่นเรื่องกับผู้ว่าที่เป็นตัวแทนเนี่ยก็เป็นสส จากพรรคพลังประชารัฐด้วยแล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยทั้งสองท่านเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วในฐานะของอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณมานิตเนี่ยน่าจะใช้โอกาสนี้ในการอธิบายให้กับชาวบ้านได้เข้าใจ
ในการอธิบาย คือชาวบ้านทั่วไปเนี่ยพอเข้าใจได้นะ
ค่ะ
ว่าเอาแหละอาจ จะยังไม่เข้าใจว่าไอ้โรงพยาบาลสนามเนี่ยมันเป็นยังไงมีระบบ รัดกุมยังไงบ้างนะก็อาจจะมีความวิตกกังวลแสดงออกอันนี้ผมเข้าใจนะ
อืม ค่ะ
แต่ในฐานะที่คนเป็นสสเนี่ย
ค่ะ
ท่านเองก็น่าจะมีความรู้ความเข้าใจเรื่องพวกนี้เพราะว่า แพทย์เองเนี่ยอย่างที่วันก่อนที่เวลามีกรณีที่สมุทรสาครเนี่ย คุณหมอเขาบอกว่าชาวบ้านนี่ไม่ต้องกลัวเลยเพราะหนึ่งมันอยู่ในพื้นที่ปิด
แล้วนี่ที่เขาจะไปถ้าเขาจะไปจริงๆนะคะค่ายทหารนะคะ
ค่ายภาณุรังสีเป็นค่ายทหารช่างเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าโอ้โหมันมีรั้วรอบขอบชิดเลยนะ
ใหญ่โตมโหฬาร
ใหญ่โตมโหฬารมากสอง ถ้ามันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย คนแรกด่านแรกที่จะอันตรายก่อนเลยคือบุคลากรทางการแพทย์
ใช
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่เมื่อกี้เราอ่านก่อนหน้าข่าวราชบุรีเนี่ยคืออ่านข่าวให้ฟังว่าโรงเรียนแพทย์ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับเขายินดีจะให้ความร่วมมือในการเข้าไปวางระบบ
่ ค่ะ
การวางระบบนี่คืออะไรการเอาองค์ความรู้เรื่อง ทำอย่างไรจนถึงปลอดภัยถึงมีประสิทธิภาพในการรักษาทั้งคนไข้ทั้งหมอทั้งพยาบาลทั้งบุคลากรปลอดภัย
ค่ะ
คืออย่างที่บอกโรงพยาบาลสนามเนี่ยมันไม่ใช่ไป ทำตลาดนัด
ไม่ได้นึกอยากจะไปตั้งที่ไหนก็ตั้งได้แล้วก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเอาเตียงไปตั้งแล้วจบเลยนะคะทุกอย่างมันต้องมีระบบและที่สำคัญคือพอบอกว่าเป็นโรงพยาบาลเรื่องความปลอดภัยสุขอนามัยนอกจากจะเป็นความปลอดภัยของคนที่อยู่ข้างในแล้วความปลอดภัยของชุมชนโดยรอบเนี่ยก็ต้องได้รับการใส่ใจด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเขาถึงต้องวางระบบไงคะ
ฮะ ฮะ แล้วที่สำคัญคือเนี่ยไอเชื้อโควิดเนี่ยมันไม่สามารถที่จะลอยออกจากโรงพยาบาลสนามซึ่งเป็นอยู่ชั้นในของ ค่ายภาณุรังสีแล้วข้ามกำแพงแล้วก็ล่องลอยไปตามชุมชน ไม่ได้
ค่ะค่ะ
นะอย่างที่เราบอก2 เมตรมันก็หมดเละเรี่ยวหมดแรงแล้วอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่เอาแหละเรื่องสร้างไม่สร้างเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะความชัดเจนนี่ก็ยังไม่มีว่าจะต้อง
ค่ะ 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 ค่ะ
ภาณุรังสีเพราะคนที่เขาไปประท้วงอันนี้ก็พูดได้ครบมุมหน่อยเขาบอก
ค่ะ
ที่สมุทรสาครก็มีค่ายทหารนะ
อืม
มีค่ายกำแพงเป็นอัครโยธินทำไมไม่ไปใช้ที่นั่น
อืม
ทำไมต้องขนย้ายมาที่นี่อะไรต่างๆเหล่านี้แต่ผมว่าเรื่องแบบนี้คุยกันได้แต่ประเด็นคือว่าผมคิดว่านักการเมืองควรจะมีบทบาทที่สำคัญกว่านี้
ค่ะ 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 ในการช่วยเหลือช่วยอธิบายช่วยในการทำงาน
ในการสร้างความเข้าใจ
ค่ะ
นี่ทำให้นึกถึง เวลาผมคิดว่าคุณนันทิยาหรือคุณผู้ชมหลายท่านก็คงจะเคยได้ยินนะ ตอนผมเรียนรัฐศาสตร์เนี่ยนะเราเรียนหนังสือเนี่ยเขามีคำพูดบอกว่าความต่างระหว่างนักการเมืองกับรัฐบุรุษอ่ะ มันต่างกันยังไง
อืม ค่ะ
นักการเมืองเนี่ยคิดแต่การเลือกตั้งครั้งหน้า
ค่ะ
ว่าจะมีผลยังไงแต่รัฐบุรุษเนี่ยคิดถึงอนาคตของลูกหลาน
ค่ะ อืม
เราลองนึกดูว่าถ้าต่อไปเนี่ย ทุกพื้นที่ล้วนแล้วแต่มีกระแสการต่อต้านการสร้างโรงพยาบาลสนามกันหมด นะ แล้วเราจะทำกันยังไงเนี่ย
อืม
ประเด็นที่หนึ่งคือต้องเข้าใจก่อนท่านอาจจะต้องมีกำลังสำคัญในการช่วยสร้างความเข้าใจว่า พี่น้องไอ้โรงพยาบาลสนามมันเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
มันไม่ได้อันตรายและมันอยู่ข้างในมันไม่ต้องกลัวหรอกสมมุติเขามีความจำเป็นที่ต้องเอาผู้ป่วยจากสมุทรสาครเพราะตอนนี้มันเยอะมากเลยนะครับก็ไม่ได้เป็นผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงอะไรเนี่ยเคลื่อนย้ายมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้พาไปวนรอบตลาดก่อนแล้วถึงเข้าไปในค่าย
ค่ะ
เขาก็พามาปุ๊บเข้าค่ายเลยในค่ายเขาก็เป็นโรงพยาบาลก็มีกระบวนการอะไรต่างๆท่านก็ชี้แจงไปส่วนพี่น้อง
ค่ะ
จะสบายใจเพิ่มขึ้นหรือไม่สบายใจเพิ่มขึ้นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ผมก็โหนี่ผมฟังดูแล้วเนี่ย
ค่ะ
คือคิดว่ามีแต่ชาวบ้านอย่างเดียว
นั่นน่ะสิเรียนว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่พูดคุยทำความเข้าใจแล้วก็ผ่อนคลายอารมณ์ความรู้สึกกันได้นะคะในสถานการณ์แบบนี้ไม่งั้นมันก็จะยิ่งแย่กันเข้าไปใหญ่เลยนะคะ